สวัสดียามเช้าสู่ผู้สู่คนจ้า ยายวิก็ตื่นเช้ามาก็ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกพี่น้อง ซุมื้อก็สิเป็นจั่งซี้ฤดูหนาวเนาะ หิมะมันก็ตกนี่คือรถได้จอดไว้เสาร์อาทิตย์พี่น้องก็สิประมาณนี้ หิมะมันก็กามแข็งรถเนาะ ยายวิก็ต้องเข้ามาสตาร์ทรถอุ่นเครื่องไว้ให้รถมันอุ่นนั่นเองพี่น้อง ถ้ารถอุ่นแล้วหิมะที่มันกามอยู่ตามกระจกตามหลังคานั่น มันก็สิค่อยย้อยลงมาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ต้องอุ่นรถไว้จักหน่อยพี่น้องนี่เห็นบ่ มันกามอยู่เต็มกระจกรถเต็มหลังคารถเนาะ พอรถอุ่นแล้วมันก็สิค่อยย้อยลงพี่น้อง แต่ก่อนอื่นยายวิก็ขึ้นไปข้างในรถเพื่อไปเตรียมความพร้อมจ้ะ เตรียมรถให้พร้อมอุ่นเครื่อง เปิดความอุ่นความร้อนเนาะ เพื่อให้รถเซาเย็น ให้รถอุ่นขึ้น เดี๋ยวหิมะก้ามอยู่กระจกมันก็สิค่อยโยดลงพี่น้อง ถ้าเบิ่งจักหน่อยมันก็ตกเป๊ะลงพี่น้อง มันก็สิหยาดลงเทื่อละเปียงสองเปียงจ้ะ อันตรงที่หลังคานั่นที่หนาๆนั่น พอมันอุ่นจักหน่อยแล้วยายวิก็สิขับไปเลาะทาง แล้วยายวิก็สิเบรกจึ๊กพี่น้อง คือกันกับเบรกลากล้อนะ แต่ว่าต้องบ่มีผู้โดยสารเด้ ถ้ามีผู้โดยสารเขาให้เราเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้เนาะ นั่นเริ่มโยดแล้วเห็นบ่ โยดเป๊ะลงมาแล้วเปียงหนึ่งอยู่หน้ากระจกเบิดไปแล้ว ก็สิเหลืออยู่ทางหลังคาละบัดนี้จ้ะพี่น้อง ข้างหลังคาเนี่ยมันก็สิลงยากแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันเป็นอยู่ข้างบนเนาะ มันบ่ได้ห้อยอยู่ มันอยู่บนหลังคาพี่น้อง มันต้องได้ใช้คือวิธียายเฮ็ด ยายวีเฮ็ดน่ะจ้ะ ขับไปแล้วพอให้รถอุ่นจักหน่อยแล้วก็เบรกพี่น้อง ไอ้ที่อยู่หลังคากองกองมันก็สิไหลอ้าลงมา อ้าลงมาสามสี่เทื่อก็สิเบิดพี่น้อง เป็นจั่งใดเทคนิคการ เอ่อ เอาหิมะออกจากหลังคายายวิ ดีบ่พี่น้อง ดีได้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เทคนิคไผเทคนิคมัน จั่งใดก็อย่าลืม อ่า กดไลค์กดแชร์ให้ยายวิแหน่เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็เพื่อนเพิ่นกำลังเอาโซ่ใส่ล้อรถเพิ่นพี่น้อง เพิ่นสิขับรถสายที่มันเป็นทางชันแหน่จักหน่อยมันก็สิมื่นพี่น้อง มันต้องได้เอาโซ่ใส่เนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง ยายวิก็สิเตรียมโซ่คือกันจ้ะพี่น้อง เอาโซ่ขึ้นรถไว้แล้วก็ ใส่โซ่แล้วก็ต้องได้ถอดออกแบบนี้แหละพี่น้องถ้าได้ใช้ มื้อนี้รถยายวิติดตั่ว ก็เลยได้เอาโซ่เอาหินมาใส่อย่างใหญ่เลยจ้ะ ก็วิธีถอดโซ่ก็ต้องปลดออกซะก่อนแล้วก็เลื่อนรถพี่น้อง เลื่อนรถแล้วแล้วก็หุบโซ่ขึ้นรถบาดทีนี้ เอาไปขึ้นกะต่าแดงแดงน่ะมันก็สิมีกะต่ากับกระโปรงนี่ เอาใส่กระโปรงไว้พี่น้อง รถแต่ละคันก็ต้องมีโซ่สามอันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตามกฎหมายเพิ่นแล้วเพิ่นให้ใส่สามล้อพี่น้อง โซ่บ่ได้ให้ใส่ล้อเดียวเดะ ต้องใส่สามล้อ ไปพร้อมออกทำงานแล้วจั่ง